กินแตงโมป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็ง พืชปัญหาปรึกษาที่เกษตร สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกแตงโมทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรมือใหม่มือเก่านะครับ ทำอย่างไรไม่ให้แตงโมไส้แตกนะครับแต่ละท่านนะครับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่เลยล้วนๆนะครับ จะเจอปัญหากับคำว่าแตงโมไส้แตก เราจะต้องรู้ว่า ไส้แตกมันเกิดจากอะไร นะครับ มันแก้ง่ายครับพี่มันแก้ง่ายง่ายมากๆผมรู้สึกดีใจที่กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับให้พี่น้องเกษตรกรได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับ ว่าสมควรที่จะไปปรับใช้ในพื้นที่ตัวเองไงนะครับสินค้าก็เช่นเดิมครับ โทรไปที่ 0955399242 เนาะหรือแอปไปที่เพจ Facebook ของบริษัทที่ในเกษตรได้ครับ ก็แตงโมเนี่ยไส้แตกมันมีวิธีแก้แค่เรื่องเดียวเลย ใส่ปุ๋ยผิด ผิดอะไรอ่ะก็ใส่ถูกแล้วนะ ก็ความเป็นจริงอ่ะ ทุกคนจะใส่ผิดจังหวะแค่นั้นเอง เอาปุ๋ยนั่นก็คิดตามเขาอ่ะเขาว่า แล้วใครล่ะที่ว่า คนที่ปลูกมาก่อนใช่ไหมครับอ๋อ ใช่ครับเราไปเรียนรู้เนี่ยไปรับฟังมาเนี่ย เราจะทุกคนจะต้องไปดูคนที่ปลูกอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ FC ที่พี่ไม้นะครับก็ อย่าทำทุกครั้งที่เขาทำเนี่ยนะครับ จะไม่มีคำว่าไส้แตกเนาะ มีแต่ได้แบบนี้เลย ดูที่สีผิวแล้วก็ เนื้อนะครับ และ รู้ไหมครับว่าสามารถแปลมูลค่าได้เท่าไหร่ มีคนสั่งออนไลน์ด้วยนะ ที่จังหวัด นครพนมใช่ไหมหรือนครอะไร อ๋อที่มหาสารคามพี่ท็อปนะครับผมรู้สึกดีใจที่ทำให้ ลูกค้ามือใหม่เนี่ยทำสำเร็จได้ด้วยคุณภาพมาตรฐานความอร่อย ที่สามารถสร้างมูลค่าให้กับ ผู้บริโภคได้ ผู้บริโภคเนี่ยนะครับมันสำคัญที่สุดในการปลูกแตงโมเลย เราจะปลูกมาเท่าไหร่จะปลูกอะไรก็ช่างจะมีฝีมือระดับพระกาบที่เหนือแสงอะไรก็ช่างนะครับ คนที่ตัดสินใจได้ที่สุดคือผู้บริโภคนะครับผม ผู้บริโภคเท่านั้นที่ตัดสินใจไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ผู้ปลูกนะครับคุณภาพต้องมาก่อน แตงโมไส้แตกใส่ปุ๋ยผิดช่วงแค่นั้นเองครับเนี่ยมันง่ายมากเลยจังหวะไหนควรใส่ จังหวะที่มันเริ่มขยายลูกอ่ะเราสมควรที่จะใส่สูตรเสมอไม่ใช่ไปใส่0060หรือ13 13 8 24 24อะไรที่เขาบอกกันนะผมก็ไม่เข้าใจนะว่าพยายามที่จะบอกว่าใส่ปุ๋ยผิดช่วงอ่ะชีวิตดับนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะปลูกมา10 ปี 20 ปีก็ช่างนะครับ สิ่งที่ผมนำมาเสนอนี้ มันคือสิ่งที่เรารับรู้รับฟังไม่ต้องเชื่อเต็มร้อยแต่เราไปทำหรือยังนะครับผมสิ่งที่ผมมั่นใจนี่ก็คือบริษัทที่เกษตรเปิดมา50 ปีเนาะ ก็เลยอยากเอาความรู้ดีๆมาแชร์ให้เป็นความรู้เพิ่มเติมให้นำไปปรับใช้ หลายท่านฝืนนะครับฝืนเขาเรียกว่าอะไรดื้อนะ ก็ไปใส่ไงอยากลองวิชาเอาเลยครับเป็นยังไงร้องไห้สิใช่ไหมครับ ร้องไห้เพราะอะไรครับ วันที่เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยมันแตกหมดเลยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขา ยังไงน่าเสียไหมครับ มือใหม่พ่อค้ามือใหม่พ่อค้ามือเก่า โดนกระนาวใช่ไหมครับ คนผลิตเนี่ย คือ หลักสำคัญเลยเรื่องจรรยาบรรณเลยนะครับ อย่าทำเพื่อเงิน สิ่งที่ผมพยายามบอก FC ทุกคนเลยนะที่ทำ ทุกครั้งเลยคุณภาพต้องมาก่อนครับ ผู้บริโภคเขาตัดสินใจไม่ใช่ว่าคุณทำเก่งเป็นร้อยคัน รอบหน้าคุณก็เจ๊งเหมือนเดิมเพราะว่าอะไรไหมครับ ผู้บริโภค เขากินแล้วเหมือนน้ำซาวข้าวเขาก็ไม่เอารอบหน้าต่อให้คุณมาเป็น10เป็นร้อยคัน แถมด้วยเป็น10รถเขาก็ไม่กิน คุณพี่ท็อปไอ้คุณพี่ท็อปที่มหาสารคาม ลูกค้าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้1ลูกมูลค่า200กว่าบาทพี่คิดดู ทุกคนที่ผลิตแตงโมที่เก่งที่สุดอ่ะผมมองตรงนี้นะครับ คือการนำไปปรับใช้รับฟัง ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ทำให้ผมได้เห็นว่า สิ่งที่พวกท่านทำนั้นอ่ะ ด้วยตัวท่านเองและความรู้เพิ่มเติมจากทีวีเกษตรเราต้องอยู่คู่กันครับ เกษตรกรไม่สามารถที่จะขาดหมอได้หมอก็ไม่สามารถที่จะขาดเกษตรกรได้ เห็นไหมครับมูลค่าสามารถสร้างได้ไม่จำเป็นต้อง100รถครับแค่10รถก็รวยได้ ผู้บริโภคเป็นคนตัดสินใจ นะครับ ผมเห็นพ่อค้าแม่ค้าหลายคนที่เป็นมือใหม่รับไปขายเนี่ยมันแตกไส้แตก ใส่ผิดช่วงครับผมเขาปลูกมา10 ปีเนี่ย20 ปีผมก็เห็นว่าไส้แตกเหมือนเดิม เพราะความว่าไม่ยอมรับฟังไม่ยอมเปิดใจแต่ FC ผมเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าได้ ลูกหนึ่งเนี่ยตกเป็น200กว่าบาท มีหลักฐานหมดครับคุณมีท็อปก็ส่งมาให้ผมดูผมรู้สึกว่าเฮ้ย สิ่งที่เราทำเนี่ยที่การพูดมากแบบเนี้ย รับฟัง ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงกับสิ่งที่จะต้องทำ กับสิ่งที่ต้องทำตามในสิ่งที่แนะนำไป พี่น้องเกษตรกร เราต้องยอมรับความเป็นจริงหนึ่งข้อว่า หมอ ก็คือหมอ ผู้ป่วยก็คือผู้ป่วย ให้คิดง่ายๆครับ เลือกร้านเข้าที่ดีที่สุดครับสำหรับผมแล้วลูกคนอีสานเลยนะครับ บริษัทที่เกษตรเปิดมา50 กว่าปีตั้งแต่ผมยังไม่เกิดอ่ะก็คิดดูว่าเราควรจะ มาอยู่บ้านหลังเดียวกันไหมนะครับ สินค้าทุกตัวสามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์นะครับ ถ้ากล้าจะที่จะสำเร็จเพียงครั้งแรกเลยนะผมชอบคนมือใหม่ดื้อไม่ดื้อ ถ้าเป็น ที่อะไรนะเขาเรียกว่า คนที่เก่งที่สุดนะสำหรับผมแล้วก็คือการที่เขาปลูกมานานแล้วเขามารับฟังแล้วเขามาถาม คุณพ่อที่จังหวัดสระแก้ว เขาปลูกทุกรอบทีละหลายร้อยไร่ นะครับ เขาเข้ามาพูดคุยการจัดการสวนเก่งมากผมยอมรับแต่คุณพ่อพลาดตรงไหนเรื่องตัวยาครับ ใครจำสามัญเก่งที่สุดนะผมบอกกันนะหมอผีทั้งหลาย คุณจะตายเรื่องคำว่าสามัญนี่แหละเขากลไกที่ผมพยายามบอกว่า พูดยาวเพื่ออะไร สั้นๆได้ไหมไม่ได้ เพราะทุกคนที่เขาฟังเนี่ย มือใหม่ทุกคน ถ้าล้มเซียนไม่ได้นะเซียนปลอมอะเซียนจริงเขามีอยู่ ถ้ามือใหม่ทุกคนที่ผมแนะนำไปเนี่ยล้มเซียนปลอมไม่ได้เนี่ย ผมก็เลยบอกว่า ลองหรือยังกับคำพูดผมอะผมเลยบอกว่าไม่ใช่เพราะความมั่นใจนะครับ ที่ทำคลิปเนี่ยไม่ได้มาเพื่อกลบเกลื่อนอะไรหรือว่าอยากจะโชว์ power อะไร แต่ผมคิดว่าทุกคนเป็นพ่อเป็นแม่ผม ผมจะไม่เรียกคำว่าลูกค้านะ ผมรู้สึกว่ามันห่างเหินกัน มันแค่อยากขายให้กันอะ แต่ทำไมผมเรียกคำว่าพ่อแม่พี่น้องกับคุณพ่อคุณแม่ มันคือครอบครัว ถ้าผมไปคิดว่าคำว่าครอบครัวแล้ว มันก็เหมือนแค่คำว่าลูกค้า เราแค่อยากขายแค่ให้เขาไป มันจะจบ ใช่ไหมครับ แต่ไม่รู้เลยว่า ลูกค้าเราจะกินยังไงอร่อยไหม นี่ความหมายที่ผมว่า ปลูกอะไรที่มันสำเร็จเพียงครั้งแรกอะ ง่ายๆมากเลยมือใหม่ผมชอบมากเลยเขาไม่ดื้อ <laughs> นะพี่น้องเกษตรกร ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ทำสำเร็จไปด้วยกันนะครับ ว่า ถ้าอยาก ให้แดนอีสานทำคลิปบ่อยๆนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับระวังสินค้าลอกเลียนแบบอ่ะพ่อพี่น้องที่ผมให้สั่งเนี่ยเราอาจจะติดขัดในเรื่องการสั่งครั้งแรกครับ แต่ถ้าเราทำอะไรซ้ำๆซ้ำๆมันจะสำเร็จและมันจะง่ายมากครับ ยกหูสับท่านขึ้นมา ง่ายๆเองใครปลูกอะไรไม่สำเร็จจากครั้งแรกที่ไม่ได้อะไรนะครับ ขอแค่เปิดใจเข้ามาคุยกัน ไม่มีใครเก่งครับ ผมชอบเกษตรกรมือใหม่มากเลย แต่สำหรับเกษตรกรที่เป็นหมอผี หมอผีก็คือคนปลูกด้วยกันชอบหลอกกันเอง ผมนั่งหัวเราะเลย เมื่อก่อนผมเป็นลูกเกษตรกรนะครับ ผมเลยรู้ว่า ทำไมผมกล้าพูด ผมไม่ใช่เจ้าของร้านครับ ถ้าผมเป็นเจ้าของร้านผมจะไม่กล้าพูดเลยทำไมครับ เพราะอะไรก็อยากขายก็ อะไรก็ของคุณดีหมดนั่นแหละ คุณจะรู้อะไรคุณไม่ได้ปลูก ผมไม่ชอบคำนี้ ที่ผมเรียกคุณพ่อคุณแม่ว่า คุณพ่อคุณแม่ ไม่ใช่ลูกค้า คุณพ่อแม่คือครอบครัวที่เนี่ยครับเทียนชัยเกษตร ลองเข้ามาสัมผัสเพียงหนึ่งครั้ง เข้ามาทำแบบที่ลูกพูด เข้ามาคุยกัน ผู้ปลูกอย่าไปสอนผู้ปลูกมันจะหลอกกันเอง นะครับ สิ่งที่ผมพยายามสื่อสารเนี่ยก็คือ ผมไม่ได้ไป อยากจะไปขวางทางใครครับแต่สิ่งที่ผมทำนี่มันคือสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ต้องเชื่อเต็มร้อยครับ แต่ลองทำก่อนนะครับไส้แตกเนี่ยผม FC ขนาด FC ผมนะเป็น FC ผมเป็นแท้เลย ยังลองวิชาผมเลยใช่ไหมครับ เอาสิเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ ไส้แตกแก้ง่ายใส่ปุ๋ยตรงช่วง 15 เสมอขยายลูกครับผม ถ้าจะเอาน้ำหนักเพิ่มแดงก็ 13 31 ช่วงทิ้งท้ายก่อนทิ้งทวน นะครับ 15 วัน ระยะปลอดสารครับพี่น้องเกษตรกรเราต้องเรียกคำว่าระยะปลอดสารด้วย เรากล้าพูดเลยระยะปลอดสารคือ ไม่ต้องฉีดยาเคมีอะไรทั้งสิ้นอ่ะ หลังจากที่ก่อนเก็บเกี่ยว 15 วันหรือ 10 วัน เอาไปขาย และบอกว่าปลอดสาร หรือจะให้ใครไปตรวจ GM ก็ได้ ไม่ต้องไปฉีดยานะ ฮอร์โมนได้ครับ มันไม่ใช่เคมี เคมีบำบัดหรือกับเคมีรักษามันต่างกันเนาะ อยากให้เข้าใจตรงนี้หน่อย เคมีบำบัดกับเคมีรักษาของแม่ อย่าไปฉีดยาซีโนแวคที่โรงพยาบาลเนี่ยมันคือเคมีนะครับ เห็นไหม บางทีความจำเป็นเราต้องใช้มันเป็นบางจังหวะแค่นั้นเอง ขอให้ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ความรู้ดีๆที่เรามี เราจะแชร์ต่อเป็น ครอบครัวบริษัทเกษตร สวัสดีครับ